สวัสดีครับ ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือนกันยายนหรือเดือน September 2020 หรือ 2563 นะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับชาวราศีตุลราศีลิบราและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านที่อยู่channel นี้นะครับ เข้าสู่เดือน September นะครับหรือเดือนกันยายนนะครับ เชื่อว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เป็นหน้าฝนกันอยู่นะครับ แล้วก็ผ่านมาถึง 9 เดือนแล้ว เดือนนี้เดือนที่ 9 แล้วนะ ความรักของความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาสุขทุกข์ยังไงนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอก Tarot Man กันบ้างแล้วกันนะอ่ะแน่นอนนะครับ เช่นเคยนะครับว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ Tarot Man นั้นจะนำเสนอนะครับในไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะให้กับชาวราศีตุลนะครับก็คือไพ่ The Guilded นะฮะ Tarot Royal ซึ่งจะมา reading แล้วก็ไพ่ของ Magical Unicorn นะครับ Oracle นะครับของ Doreen Victor นั้นจะมา clarify ให้กับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับ แต่ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man เพื่อว่าเพื่อนของคุณจะได้ดูด้วยนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านก็กดให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในว่าเดือนนี้นะครับของชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาคนโสดก่อนละกันนะครับดังนั้นเดี๋ยว Tarot Man ก็เริ่มทำนายให้เลยนะ ดังนั้นคนโสดนะครับชาวราศีตุลหรือลิบราอธิษฐานจิตนะครับเดี๋ยวให้ไพ่ของ Gilded Tarot Royal Tarot Card เนี่ยจง reading แล้วก็บอกคุณนะครับในรอบของเดือนตุลากันยายนนี้นะครับ2563 นี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลคนที่ยังโสดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับพลังงาน 3 ใบเช่นเคยนะครับ อ่ะขอให้ชาวราศีตุลราศีลิบราคนที่ยังโสด ขอให้เดือนนี้ขอให้คุณเจอคนที่คุณชอบนะครับหรือมีใครเข้ามาชอบคุณบ้างนะในรอบเดือนกันยายนนี้นะครับ พลังงานใบที่ 2 และพลังงานใบที่ 3 นะครับ อ่ะขอให้คุณโชคดีนะ เราจับพลังงานได้ 3 ใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยคุณได้พลังงานอะไรกับ Gilded Tarot Royal กับบ้านนะครับ พลังงานใบแรกขึ้น4คทาเลยนะครับ สุดยอดครับ4คทานี้บ่งบอกถึงไพ่ของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับ หรือสิ่งอะไรที่คุณคาดหวังไว้นะ เป็นไปได้นะครับอาจจะชาวราศีตุลคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้รู้จักใครก็เป็นไปได้นะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนของเดือนกันยายนเลยนะแต่ที่แน่นอนเนี่ยคุณอาจจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะครับหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังอยากจะให้มันสำเร็จเนี่ยมันมีผลที่คุณจะได้รับข่าวดีนะครับแล้วก็มีผลสำเร็จค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่สี่คทานะหรือถ้าเกิดมีใครเข้ามาอยากจะรู้จักคุณในรอบเดือนนี้ก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์จะมีเกณฑ์ในการค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับพลังงานใบที่2ที่คุณได้แย่จังเลยนะครับขึ้นมาเป็น10ดาบเลย ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการไปหลงชอบใครจนมากเกินไปนะครับในเดือนนี้ถึงแม้จะมีใครเข้ามาเนี่ยนะให้คุณระมัดระวังในเรื่องลักษณะของการคิดไปเองเข้าข้างตัวเองนะครับดังนั้นคนที่เข้ามาในรอบเดือนนี้เนี่ยทาโร่แมนอยากจะบอกให้ชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยได้รับรู้เอาไว้ว่าคุณจะต้องค่อยๆดูคนนั้นนะครับว่าเขาคนนั้นเข้ามาหาคุณเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรมีความจริงใจหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับในกรณีว่าถ้าเกิดคุณทุ่มเทจิตใจไปเนี่ยมันเป็นไปได้นะว่าคุณอาจจะผิดหวังกับคนคนนี้นะครับดังนั้นถ้าอิทธิพลไพ่ของ10ดาบขึ้นมาเนี่ยในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังไม่ใช่ที่คุณจะเจอคู่แท้ของคุณหรือว่าคู่ที่ใช่สำหรับคุณนะครับในรอบเดือนนี้นะแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการไม่สบายด้วยโดยเฉพาะตั้งแต่หลังวันที่10นะฮะถึงวันที่15ของเดือนกันยายนหรือ September นี้นะครับระวังเกี่ยวกับการโดนของมีคมบาดนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการไม่สบายนะการเกิดอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆหรือการเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันเนี่ยคุณต้องระมัดระวังด้วยดังนั้นทาโร่แมนจะขอทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยแล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยอยากให้ชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยให้ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังว่าคุณจะมีเกณฑ์ในการสูญเสียอารมณ์ในเรื่องของคนที่คุณอยากจะรู้จักด้วยเป็นไปได้ว่าคนที่คุณอยากรู้จักหรือคนที่เข้ามาชอบคุณในเดือนนี้เนี่ยเขาหรือเธอนั้นอาจจะเป็นคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับพลังงานใบที่3นะครับขึ้นไพ่3ถ้วยนะฮะแต่ความสำเร็จนะครับก็ยังพอมีหวังอยู่นะในเรื่องของความรักนะครับ มันเป็นไปได้นะว่าในช่วงประมาณปลายๆเดือนตั้งแต่วันที่ 21 ของวันที่ถึงวันที่ 30 ของเดือนกันยายนเนี่ยอิทธิพลของไพ่3ถ้วยเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าคุณนะครับอาจจะมีความหวังนะครับในเรื่องของความรักหรือกับคนที่คุณชอบอยู่ก็เป็นไปได้นะ แต่ให้ระมัดระวังในช่วงของกลางๆเดือนนะครับคุณอาจจะมีเหตุในลักษณะของความเข้าใจผิดเพราะว่ามีไพ่10ดาบขึ้นมานะแต่ว่าลงท้ายเนี่ยมันมีไพ่3ถ้วยเข้ามาด้วยดังนั้นทาโร่แมนก็ขอทำนายว่าคุณที่คนรู้จักเข้ามาในเดือนนี้หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามารู้จักคุณในรอบเดือนนี้เนี่ยก็ต้องค่อยๆดูกันไปก่อนแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่งนะที่จะเข้ามาหาคุณในรอบเดือนนี้นะครับในเรื่องของอุปนิสัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอใครแต่ว่าทาโร่แมนอยากให้คุณใช้ เขาเรียกว่าวิจารณญาณนะครับในการที่คุณจะดูเขาคนนั้นด้วยว่าเขาคนนั้นเข้ามายังไงนะแต่ที่สำคัญเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องทางด้านสุขภาพของคุณให้มากๆละกัน ดังนั้นถ้าสรุปโดยรวมนะครับกับพลังงานในไพ่3ใบเนี่ยเป็นไปได้ว่าชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่ยังโสดคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการเจอคนที่คุณชอบนะแล้วก็อาจจะมีการหยุดในการ contact กันไปช่วงระยะหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ว่างนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องสะสางในช่วงของกลางๆเดือนหรือว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะไม่สบายยังไงขอเตือนชาวราศีลิบราด้วยแล้วกันนะหรือราศีตุลด้วยคนที่ยังโสดนะครับแล้วอาจจะมาสานความสัมพันธ์กันต่อเนี่ยหลังจากวันที่20ไปแล้วนะเป็นไปได้นะครับว่าความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้จักกับใครบางคนในรอบเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปและอาจจะมีเกณฑ์ในการหยุดชะงักนะครับหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะหยุดชะงักในเรื่องทางด้านการติดต่อคุณไปในช่วงของกลางๆเดือนนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวประมาณช่วงปลายๆเดือนเขาก็จะติดต่อคุณกลับมาอีกนะอันนี้ผมจะพูดในกรณีว่าถ้าเกิดคุณเจอใครในรอบของเดือนนี้นะครับแต่สำหรับ ชาวราศีตุลหรือลิบรานะครับที่ยังไม่เจอใครในรอบเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน และโดยเฉพาะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำให้ครอบครัวของคุณนะครับมันจะมีเกณฑ์ในการประสบความสำเร็จนะดังนั้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ในรอบเดือนนี้นะครับถ้าคุณจะทำอะไรก็ขอให้คุณใช้สติด้วยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะรู้จักใครคุณจงเปิดใจแล้วก็ให้ความจริงใจกับเขานะครับแล้วค่อยใช้เวลาในการคบหาดูใจกันไปก่อนละกันนะแต่ที่สำคัญนะครับยังขอย้ำนะให้เตือนระวังเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสุขภาพแล้วก็การโดนของมีคมบาดในช่วงของกลางๆเดือนของเดือนกันยายนด้วยดังนั้นถ้าคุณจะรักใครชอบใครนะครับมีสิทธิ์ที่คุณจะสานความสัมพันธ์กันต่อนะยังไงทาโร่แมนก็ขอให้คุณสำเร็จกับคนที่คุณชอบละกันแต่เพียงแค่ว่าเดือนนี้ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองนิดหนึ่งในช่วงกลางเดือนคราวนี้เรามาดูในไพ่ของ Magical นะครับ Unicorn Oracle บ้างว่าจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีตุลนะครับหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดอยู่ในรอบเดือน September หรือเดือนกันยายนนี้นะ ไพ่ขึ้นมานะครับเป็น curiosity นะครับ curiosity curiosity แปลว่าความอยากรู้อยากเห็นนะครับโทษทีนะครับเสียงอาจจะ เบานิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ทาโร่แมนกำลังทำคลิปแล้วฝนตกนะโอเคไพ่อ่านว่า start a project นะครับ related นะครับ to something you're curious about นะครับ start a project นะครับ related to something you're curious about มันหมายความว่านะครับสิ่งอะไรก็แล้วแต่ในชาวราศีตุลในรอบของเดือนนี้เนี่ยคุณมีความใคร่รู้ อยากรู้อยากเห็น อยากรู้ในความเป็นตัวตนของเขา อยากรู้ในเรื่องความรู้สึกของเขา หรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือคนที่เข้ามาคบคุณในรอบเดือนนี้นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าให้คุณวางแผนนะแล้วก็กล้านะครับที่จะเผชิญ กล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของความจริงใจหรือว่ากล้าที่จะเสนอตัวเองนะครับในการที่คุณจะเข้าไปรู้จักเขาหรือเธอนะในรอบของเดือนนี้ และคุณก็จะได้รู้นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง ดังนั้น Security นะครับโทษนะฮะ Curiosity นะครับ Curiosity มันบ่งบอกถึงความอยากรู้อยากเห็น นะครับดังนั้นในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีความอยากรู้อยากเห็นค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะครับดังนั้นคุณจงวางโปรเจกต์วางแผนนะครับถ้าคุณอยากรู้จักใครคุณก็ดำเนินหน้าในการรู้จักเขานะครับอย่าเหนียมอายอย่าอายหรือว่าอย่ากลัวนะถ้าคุณอยากจะรู้จักใครคุณต้องเปิดใจในการคบหานะครับแล้วคุณก็จะรู้ความจริงว่าเขาคิดกับคุณยังไงนะครับยังไงก็ดูกันไปทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะมีความตื่นกายตื่นใจนะครับแล้วก็ตื่นความอยากรู้อยากเห็นของคุณค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าดูจากไพ่โดยรวมนะครับในไพ่ของ Gilded Tarot Royal เนี่ยมันบ่งบอกว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชอบคุณเหมือนกันนะแต่ที่สำคัญคุณอาจจะต้องใช้เวลานะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีความรักเข้ามาในชาวราศีตุลนะในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแต่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับในช่วงกลางๆเดือนดังนั้นทาโร่แมนค่อนข้างเป็นห่วงนะขอให้ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดอยู่รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้างนะครับในรอบของเดือนกันยายนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนตุลาความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคนรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะนึกถึงหน้าคนรักของคุณไว้นะครับชาวราศีตุล เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับเพราะว่าแข่งกับฝนนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับแถวบ้านทาโร่แมนโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับพลังงานให้3ใบเหมือนเคยนะครับกับชาวราศีตุลหรือลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วนะอ่ะ1ใบนะครับเดี๋ยวเลือกพลังงานใบที่2กัน ใบที่2นะครับและใบที่3ขอให้ชาวราศีตุลคนที่มีคู่อยู่แล้วจงมีความโชคดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับได้ใบที่3ละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับไพ่ The Gilded Tarot Royal ว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักบ้างใบแรกที่คุณได้นะครับก็คือ Ace of Pentacles เป็นไพ่8เหรียญนะดูเหมือนชาวราศีตุลในช่วงต้นเดือนนะครับของเดือนกันยาคุณค่อนข้างจะมีความยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะ เป็นไปได้นะครับว่า เวลาคุณอาจจะไม่ค่อยมีให้คนรักนะครับชาวราศีตุลนะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะค่อนข้างยุ่งกับงานหรือขมักเขม้นในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังสนใจที่อยากจะทำให้มันสำเร็จนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ถ้าดูในต้นเดือนแล้วยังค่อยเป็นค่อยไปดูมันค่อนข้างจะดีอยู่นะถึงแม้อาจจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรกันมากหรือคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของคุณนะครับแต่ว่ามันก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างน้อยคนรักของคุณนั้นจะมีความเข้าใจคุณนะจากไพ่8เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดมีเวลาก็ขอให้คุณนั้นทักทายหาคนรักคุณด้วยนะพลังงานใบที่2นะครับที่คุณได้ก็คือไพ่ ราชาดาบนะครับโอเคอาจจะมีความตึงเครียดในช่วงกลางๆเดือนกันบ้างนะครับเป็นเพราะว่าคนรักหรือคุณเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการทะเลาะกันในเรื่องของ อารมณ์เป็นเหตุนะครับหรือว่าคุณเองนั้นอาจจะเอาแต่ใจเกินไปนะชาวราศีตุลนะครับเพราะว่าในช่วงกลางๆเดือนคุณอาจจะมีเกณฑ์ในความหงุดหงิดกับ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือว่าญาติโกโหติกาของคุณที่เป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเนื่องจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคุณอาจจะมาลงในเรื่องของอารมณ์กับคนรักของคุณได้ดังนั้นในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการปะทะคารมกับคนรักคุณนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องเลยนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะครับในช่วงกลางๆเดือนอาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะมีเรื่องเครียดกับในเรื่องของชีวิตหรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาที่เป็นเจ้านายหรือว่าญาติโกโหติกาของคุณที่เป็นผู้ใหญ่นะครับดังนั้นคุณจะไม่ค่อยมีเวลาสนใจให้กับคนรักของคุณพลังงานใบที่3นะครับขึ้น3เหรียญนะ ความรักของคุณนะครับกับคนรักของคุณในช่วงของประมาณปลายเดือนก็จะมีการกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะครับมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะดังนั้นถ้าดูกับในไพ่3ใบเนี่ยดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้ของเดือนกันยายนหรือ September ทั้งเดือนเนี่ยคุณจะค่อนข้างยุ่งกับเรื่องงานค่อนข้างมากเลยจึงไม่มีเวลาให้คนรักดังนั้นผมขอเตือนชาวราศีตุลหรือลิบราสักนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าคุณมีคนรักเนี่ยคุณควรจะให้ความสนใจกับคนรักหรือว่าถามไถ่กันบ้างนะเพราะว่าเดือนนี้คุณจะหันความสนใจนะครับหรือว่าหัน concentrate หรือว่าความตั้งใจอะไรเนี่ยในรอบเดือนนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการทำมาหากินการเงินอะไรประมาณนี้และช่วงกลางๆเดือนก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำเนี่ยต้องให้ระมัดระวังว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านายของคุณที่เป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะมันทำให้คุณนั้นเครียดและคอยที่จะพาในเรื่องของอารมณ์เนี่ยไปลงกับคนรักของคุณได้ดังนั้นในเดือนนี้ถ้าดูกันในภาพโดยรวมพลังงาน energy ทั้ง3ใบนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักยังคงไปได้อยู่เรื่อยๆดังนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะแต่เพียงแค่ว่าอยากจะให้คุณนั้นมีเวลาให้กับคนรักของคุณบ้างและที่สำคัญคุณเองนั้นจงอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะครับจงนึกถึงในเรื่องจิตใจของคนรักของคุณด้วยว่าคนรักของคุณนั้นในเดือนนี้อาจจะต้องการเวลาจากคุณหรือต้องการความรักความเอาใจใส่จากคุณด้วยนะครับดังนั้นในเดือนนี้มันเป็นไปได้ว่าชาวราศีตุลอาจจะไม่ค่อยหวานหรือว่าทำตัวไม่ค่อยหวานกับคนรักสักเท่าไหร่ดังนั้นขอให้คุณแยกแยะในเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องราวด้วยแล้วกันนะอย่าเอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของความรักนั้นมาปนกันนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในลักษณะของการทะเลาะกันได้ซึ่งมันอาจจะทำให้ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะเสียเวลาในเรื่องของการงอนกันหรืออะไรประมาณนี้แทนที่ว่าคุณจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะครับดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยการไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรด้วยกันเนี่ยในเดือนนี้อาจจะต้องมีการงดพักไปก่อนนะเพราะว่าคุณนั้นค่อนข้างจะยุ่งในเรื่องของการงานอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมนะอย่างที่ทาโร่แมนนั้นเตือนให้เวลากับคนรักของคุณละกันและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะครับแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยประมาณช่วงตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 ของเดือนกันยายนไปแล้วก็คิดว่าน่าจะมีเวลาให้กันมากขึ้นคุณเองนั้นน่าจะชดเชย เวลาให้กับคนรักคุณมากขึ้นนะครับแต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนยังคงมีความมั่นคงแล้วก็ไปได้อยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวนะแต่เพียงแค่ว่าขออย่างเดียวว่าคุณอย่าใช้อารมณ์และก็จงมีเวลาให้กับคนรักคุณด้วยนะครับเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณคิดเครียดในเรื่องของการทำเงินทำงานหรือว่าในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆนานาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นมีความโชคดีแล้วกันนะและใครนะครับที่มีปัญหาอยู่นะก็ขอให้คุณนั้นจงปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ขอให้เดือนนี้จงเป็นเดือนที่คุณอย่ามีอีโก้จนมากเกินไปนักนะทำใจให้สบายๆแล้วกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้อยากให้ชาวราศีตุลยังย้ำนะครับว่าขอให้คุณให้เวลากับคนรักบ้างให้ความหวานกับคนรักบ้างคนรักของคุณจะได้มีความอุ่นใจและจะได้ไม่เหงานะครับและจะได้ไม่มโนแล้วก็คิดมากไปเองนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปัญหากันมาแล้วเนี่ยตัวคุณเองนั้นจะเป็นฝ่ายที่ปวดหัวนะครับว่าตัวคุณเองนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเหมือนกันดังนั้นความรักมันสามารถที่จะมีปัญหาได้ดังนั้นในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยอยากให้ชาวราศีตุลหรือลิบรานั้นระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ของ Magical Unicorn Oracle ของ Doreen Victor กันบ้างนะครับว่าจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีตุลนะครับหรือลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน September หรือเดือนกันยายนนี้นะครับ ไพ่ขึ้นนะครับเป็นไพ่Imagine นะครับ Imagine บ่งบอกถึงความจินตนาการนะการจินตนาการต่างๆนานานะครับอ่านว่า what would you see นะครับ feel think and hear นะครับ if you wish come true อีกครั้งหนึ่งนะครับ What would you see นะครับ feel think and hear if you wish will come true นะครับอะไรก็ตามในรอบเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีในเรื่องของจินตนาการในเรื่องของความรักการคาดหวังกับคนรักของคุณการคาดหวังในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะครับดังนั้นสิ่งต่างๆก็แล้วแต่ในเดือนนี้สิ่งไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรจะฟังอะไรมานะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขอให้คุณนั้นจง คือมันหมายความว่าสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณสัมผัสเนี่ยในรอบเดือนนี้จากความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริง และคุณก็รู้นะครับว่าอะไรคือปัญหา ในรอบของเดือนนี้นะครับดังนั้นคุณก็จงแก้ปัญหาโดยการที่คุณกระทำดังนั้นการกระทำของคุณนั้นสามารถที่จะเคลียร์ปัญหานะครับในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักได้อย่างเช่นว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักคุณก็จงให้เวลากับคนรักของคุณด้วยถ้าอย่างนั้นความรักมันก็จะไม่เป็นปัญหานะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ค่อยหวานกับคนรักในเดือนนี้คุณก็จงหวานกับคนรักบ้างเพราะว่าความหวานหรือการเอาใจใส่หรือการดูแลกันเนี่ยมันจะทำให้คนรักของคุณนั้นมีความมั่นใจในตัวคุณมากขึ้นและพร้อมนะครับที่จะฝ่าฟันในเรื่องของความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะมีจินตนาการนะครับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม้การจินตนาการเกี่ยวกับคนรักของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ดีนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องกระทำให้มันเกิดขึ้นด้วยนะ แล้วสิ่งอะไรที่คุณได้ยินมาได้ฟังมานะครับ หรือคุณได้เห็นมาเนี่ยในเดือนนี้มันเป็นความจริงใจหรือมันเป็นสิ่งที่ดีระหว่างคุณกับคนรักของคุณ แต่ขอให้คุณนั้นทำใจให้สบายๆนะครับ แล้วจงกระทำสิ่งให้มันดีขึ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน balance กัน ให้มันเสมอภาคเท่ากันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนั่นเองนะครับ นั่นคือจุดไคลแม็กซ์นะหรือจุดสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในรอบเดือนนี้นะครับดังนั้นการมีจินตนาการที่ดี การมีความฝันที่ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ดังนั้นคุณจงกระทำให้มันสำเร็จด้วยแล้วกันนะครับ แล้วความรักของคุณกับคนรัก ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น ขอให้คุณมีความตั้งใจแล้ว ขอให้คุณนั้นกระทำมันนะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะเห็นผลได้ด้วยตัวเองนะ นี่คือภาพโดยรวมนะครับของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือน September หรือเดือนกันยายน 2020 หรือ 2563 นะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นคุณไม่ต้องไปอินอะไรกับมันมากมาย บางครั้งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่มันตรงกัน หรือว่าเรามีพลังงาน ความถี่นะครับในเรื่องของความตรงกันเนี่ยคุณก็สามารถที่เอาไปปรับประยุกต์ไปใช้ไปแก้ไขได้ และสำหรับชาวราศีลิบราหรือราศีตุลท่านไหนและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ และท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องนี้นะครับมีความสับสนในเรื่องความรัก อยากจะแก้ไขปัญหาความรัก ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็เชิญมาปรึกษาในการดูดวงกันได้ โดยการที่ add ไลน์เข้ามา หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะเข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man คุณก็จะเห็นกิจกรรมของ Tarot Man นะก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้นะครับอยู่ในสคริปต์ใต้ล่างนี้นะฮะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันให้มากๆนะ Tarot Man จะกราบขอบพระคุณมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้ Tarot Man ได้ผลิตผลงานไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบรายเดือนนะครับและขอให้เดือน September เดือนนี้จงเป็นเดือนที่มีความโชคดี ในเรื่องของความรักการเงินการงานของทุกๆท่าน ในชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนต่อไปคือเดือน October นะครับจะเป็นยังไงบ้างระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก และก็คนโสดในชาวราศีตุลด้วย เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยแต่ทาโร่แมนนั้นก็พยายามทำคลิปให้เสร็จนะครับ ยังไงก็อดทนฟังหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยสู้กับเสียงฝนนะครับ แต่คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ยิน ยังไงผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจที่จะโทรเข้ามาดูดวงกัน หรือจองคิวเข้ามาดูดวงกันก็เชิญนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเดือนหน้าจะเป็นยังไงต่อไป ก็ขอให้เดือนนี้ชาวราศีตุลจงมีความสำเร็จทุก ๆ ท่านเลยละกันทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับและหวังว่าคำทำนายในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์และเป็นสาระให้กับชาวราศีตุลนะครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว และท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่านด้วยนะแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับชาวราศีตุล รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีตุลครับ รักษาสุขภาพ Lucky in Love Lucky in Game นะครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นด้วยความสวยงามเมื่อเธอเข้ามาในชีวิตฉัน ก็เปลี่ยนเป็นความรักและความผูกพัน มีฉันมีเธอ ก็คิดว่าเธอคือคนที่ใจ ใฝ่หา ที่รอมาแสนนาน ก็คิดว่าฉันคือคนที่เธอต้องการ เลยให้ไปทั้งใจ เพิ่งรู้ว่าฉันเองเข้าใจผิดคิดว่าเธอรักกันมากมาย แต่สุดท้ายเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ใช่คนของใจ เป็นได้แค่คนข้านเวลา มาให้ความหวังกันทำไม ว่าไม่ใช่คนสำคัญเธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป เหลือไว้แค่ความทรงจำ ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ฉัน คงอยู่ต่อไปไม่ไหว มาให้ความหวังกันทำไมเมื่อไม่ใช่คนสำคัญ เธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป มาให้ความ วังกันทำไมเมื่อไม่ใช่คนของใจ จะมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไปให้มันเหลือไว้แค่ความทรงจำ